สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะนักเรียนก็อยู่กับครูแก้วกนกการอีกแล้วนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะและในวันนี้ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่4เรื่องการละเล่นพื้นบ้านของไทยค่ะ สำหรับผังสาระการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้นะคะดังที่ปรากฏบนหน้าจอเลยนะคะก็คือตัวอย่างการละเล่นพื้นบ้านของไทย4ภาคแต่ในวันนี้ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือภาคเหนือและก็ภาคกลางนั่นเองค่ะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้นะคะก็คือมาตรฐานส 3.2 นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวชี้วัดนะคะก็คือมี3ตัวชี้วัดด้วยกันนั่นก็คือระบุและเล่นการละเล่นพื้นบ้านเชื่อมโยงสิ่งที่พบเห็นในการละเล่นพื้นบ้านกับสิ่งที่พบเห็นในการดำรงชีวิตของคนไทย3นะคะระบุสิ่งที่ชื่นชอบและภาคภูมิใจในการละเล่นพื้นบ้านค่ะ และสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะในเรื่องนี้นั่นหมายความว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องนี้ไปแล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้มี3ข้อด้วยกันค่ะนั่นก็คือ 1. อธิบายการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคเหนือและภาคกลางได้ 2. ค่ะระบุและจำแนกการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคเหนือและภาคกลางได้ถูกต้องและ 3 นะคะชื่นชมและเห็นคุณค่าการละเล่นพื้นบ้านของไทยค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปทบทวนความรู้เดิมกันก่อนเลย นักเรียนคะเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะจำได้ใช่ไหมคะว่าการละเล่นสิกชุ่งชาหรือเล่นชิงช้านะคะสิกคอปแคปหรือเดินกะลาตี้หรือตีจับหมากควางตีกะโล่งเป็นที่นิยมในภาคใดคะ ใช่แล้วค่ะภาคเหนือนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะภาพนี้นักเรียนจำได้ไหมคะว่าการละเล่นงูกินหางตีไก่ว่าวหมากเก็บโพงพางตีจับขี่ม้าส่งเมืองเป็นที่นิยมในภาคใดคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะภาคกลางนั่นเองนะคะหลายคนจำได้ดีเลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนถัดไปนะคะเด็กๆตั้งใจฟังให้ดีเลยครูก็จะมีภาพมาให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันก่อนเลยนะคะและเราก็จะหาคำตอบในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วนะคะ ลองดูสิคะว่าจากภาพคือการละเล่นอะไร โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะคะภาพก็มีเขียนบอกอยู่แล้วด้วยนั่นก็คือการละเล่นตีกะโล่งนั่นเองยอดเยี่ยมมากค่ะค่ะซึ่งการละเล่นดังกล่าวเนี่ยมีอุปกรณ์ใดประกอบคะ ใช่แล้วล่ะค่ะมีกะลามะพร้าวแล้วก็ไม้ตีนั่นเองนะคะ เด็กๆคะวันนี้ครูก็มีตัวอย่างการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคเหนือมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันด้วยนะคะนั่นก็คือการละเล่นตีกะโล่งนั่นเองค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าตีกะโล่งเนี่ยแปลว่าอะไร ยอดเยี่ยมมากค่ะตีกะโล่งนะคะหรือเรียกว่าเคาะกะลานั่นเองนะคะซึ่งเป็นการละเล่นของเด็กล้านนาอย่างหนึ่งค่ะ และนักเรียนทราบไหมคะว่าการละเล่นตีกะโล่งเนี่ยสถานที่เล่นคือที่ใด แน่นอนเลยนะคะการละเล่นตีกะโล่งเนี่ยสถานที่เล่นก็คือสนามกว้างที่มีสิ่งกำบังหรือสามารถเล่นใต้ถุนบ้านก็ได้นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะเรามาดูกันนะคะว่าแล้วตีกะโล่งเนี่ยมีจำนวนผู้เล่นกี่คนทราบไหมคะ สุดยอดมากค่ะการละเล่นตีกะโล่งนะคะไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นนั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งหญิงและชายค่ะ นักเรียนคะเรามาดูกันในเรื่องของกติกาการละเล่นตีกะโล่งนักเรียนพอทราบไหมคะว่าการละเล่นตีกะโล่งเนี่ยมีกติกาการเล่นอย่างไร มาดูกันค่ะ แน่นอนเลยหนึ่งก็คือผู้ที่ถูกหาพบนะคะเป็นคนแรกเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ตีกะโล่งเป็นคนต่อไปนั่นเองนะคะ2ค่ะ เมื่อผู้ตีกะโล่งหาผู้ซ่อนพบแล้วนะคะจะต้องขานชื่อผู้ที่พบนะแล้วก็วิ่งมาตีกะโล่งตามจำนวนชื่อที่ขานไป นะคะแล้วก็3ค่ะในระหว่างการเล่นนะคะหากผู้ซ่อนที่ไม่ได้ถูกเรียกชื่อแอบมาเตะกะโล่งได้ก่อนนะผู้ตีก็จะต้องเป็นผู้ตีกะโล่งในการเล่นถัดไปนั่นเองนะ อุปกรณ์การละเล่นตีกะโล่งนักเรียนคะทราบไหมคะว่าการละเล่นตีกะโล่งเนี่ยมีอุปกรณ์ประกอบการเล่นคืออะไร ใช่แล้วล่ะค่ะก็คือมีกะโล่งนะคะก็คือกะลามะพร้าวนั่นเองนะมีกะโล่ง1ใบหรือใช้กระป๋องนมแทนก็ได้นะถ้าหากไม่มีกะลาเนี่ยก็สามารถใช้กระป๋องนมแทนได้แล้วก็2นะคะก็คือไม้ตีกะโล่งนะคะซึ่งมีความยาวประมาณ2ฟุตนั่นเองนะคะขนาด2ฟุต1อันนะแล้วก็มีขนาดที่พอเหมาะมือนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูกันนะคะในเรื่องของวิธีการเล่นตีกะโลงนักเรียนคะการละเล่นตีกะโลงเนี่ยมีวิธีการเล่นอย่างไร ใช่แล้วล่ะค่ะ1ก็คือให้ผู้เล่นทั้งหมดนะคะหาผู้ตีกะโลง1คนเมื่อได้ผู้ตีกะโลงแล้วนะคะก็ให้ผู้ตีกะโลงเนี่ยนำกะโลงไปวางไว้ที่โล่งนั่นเองนะ มีอะไรอีกคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ2ก็คือผู้ที่ตีกะโลงก้มหน้าตีกะโลง30 ครั้งเพื่อให้โอกาสผู้เล่นที่เหลือเตรียมตัวไปซ่อนนั่นเองนะเมื่อตีครบจำนวนครั้งแล้วผู้ตีกะโลงจะไปค้นหาผู้ที่หลบซ่อนนะเมื่อพบแล้วค่ะก็จะขานชื่อแล้วก็ พบ ขานชื่อคนที่พบอะค่ะจนครบนะแล้วก็พร้อมไปตีกะโลงด้วยแต่ถ้าพบ2คนก็เอ่ยชื่อทั้ง2คนแล้วก็วิ่งไปตีกะโลง2ครั้งนั่นเองค่ะถัดมาก็คือ3ถ้าผู้ซ่อนถูกค้นหาจนหมดแล้วผู้ที่ถูกหาพบเป็นคนแรกค่ะก็จะต้องเป็นผู้ตีกะโลงคนต่อไปและในระหว่างการเล่นค่ะถ้าผู้ตีกะโลงไปหาผู้ซ่อนยังไม่ครบนะ และผู้ที่ซ่อนอยู่เนี่ยวิ่งออกมาเตะกะโลงได้ก่อนก็จะทำให้ผู้ที่ตีกะโลงเนี่ยก็ยังต้องเป็นคนตีกะโลงในเกมถัดไปนั่นเองนะคะในการเล่นรอบถัดไปนะคะนั่นค่ะ ต่อมาค่ะก่อนที่จะเข้าสู่ในเรื่องของการละเล่นพื้นบ้านถัดไปเด็กๆครูก็มีภาพมาให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันนะคะมาดูกันค่ะดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอนักเรียนเห็นแล้วนะคะดูสิคะว่าจากภาพคือการละเล่นอะไร ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะการละเล่นโพงพางนั่นเอง แล้วการละเล่นดังกล่าวเนี่ยมีอุปกรณ์ใดประกอบคะ ใช่แล้วล่ะค่ะมีผ้าหนึ่งผืนนั่นเองนะคะยอดเยี่ยมมากค่ะซึ่งสำหรับตัวอย่างการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคกลางในวันนี้ที่ครูจะให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะนั่นก็คือการละเล่นโพงพางนั่นเองค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าโพงพางคืออะไร ใช่แล้วล่ะค่ะโพงพางนะคะก็คือเป็นการละเล่นชนิดหนึ่งของเด็กอาจเล่นกลางแจ้งหรือว่าเล่นในร่มก็ได้นะคะแล้วก็เป็นการละเล่นที่ฝึกในเรื่องของความจำและก็การใช้ประสาทสัมผัสนั่นเองค่ะ นักเรียนคะแล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าการละเล่นโพงพางเนี่ยมีจำนวนผู้เล่นกี่คน ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะสำหรับการละเล่นโพงพางนะคะก็คือไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นนั่นเองนะ การละเล่นโพงพางนะคะมีกติกาการเล่นอย่างไรทราบไหมคะ แน่นอนเลยนะคะก็คือผู้ที่เป็นปลานะคะซึ่งถูกปิดตาเนี่ยจะต้องทายว่าผู้ที่ถูกจับเนี่ยเป็นใครแล้วก็ชื่ออะไรนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อนะคะนักเรียนทราบไหมคะว่าโพงพางเนี่ยมีอุปกรณ์ประกอบการเล่นคืออะไร เหมือนเพิ่งพูดไปเมื่อตอนต้นใช่ไหมคะว่าโพงพางนะคะก็คือมีอุปกรณ์ประกอบการเล่นคือผ้าสำหรับปิดตาผู้ที่เป็นปลา1ผืนนั่นเองค่ะ ในส่วนของวิธีการเล่นโพงพางนะคะหลายคนอาจจะเคยคุ้นเคยกันเล่นดีนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวิธีการเล่นโพงพางเนี่ย มีวิธีการเล่นอย่างไรทราบไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะอันดับแรกเลยก็จะต้องมีการจับไม้สั้นไม้ยาวก่อนแล้วก็เลือกคนที่เป็นปลานะคะผู้ที่จับได้ไม้สั้นจะต้องเป็นปลานั่นเองนะคะ2ค่ะเด็กๆดูนะเมื่อได้ตัวผู้ที่เป็นปลาแล้วเนี่ยก็นำผ้านะคะมาผูกตาปลาไว้แล้วก็หมุน3รอบนั่นเองนะ มาดูกันต่อค่ะสำหรับวิธีการเล่นโพงพางนะคะก็คือ3นะคะผู้เล่นคนอื่นๆล้อมวงแล้วก็จับมือนะคะแล้วก็หมุนเป็นวงกลมนั่นเองพร้อมกับร้องเพลงโพงพางนะคะ และ4ค่ะก็คือเมื่อจบเพลงนะคะผู้เล่นนั่งลงและถามว่าปลาเป็นหรือปลาตายนะคะแต่ถ้าคนที่เป็นปลาตอบว่าปลาเป็นผู้ที่นั่งอยู่นะคะก็จะสามารถขยับหนีได้แต่ถ้าตอบว่าปลาตายนะคะผู้ที่นั่งล้อมรอบเนี่ยก็จะต้องนั่งอยู่เฉยๆส่วนผู้ที่เป็นปลานะคะก็จะเดินคว้าตัวผู้เล่นนะคะแล้วก็ถ้าจับตัวผู้เล่นได้เนี่ยก็จะต้องคนที่เป็นปลาก็จะต้องทายว่าคนที่จับอยู่เนี่ยเป็นใครชื่ออะไรถ้าหากทายถูกนะคะคนที่ถูกจับได้ก็จะต้องมาเป็นปลาต่อไปนั่นเองนะคะแล้วก็เริ่มเดินกันเป็นวงกลมร้องเพลงโพงพางตั้งแต่ต้นจนเลิกเล่นนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนคะแล้ววันนี้ครูก็มีบทเพลงประกอบการเล่นโพงพางมาให้นักเรียนได้ดูแล้วก็เดี๋ยวไปฟังครูร้องกันด้วยนะคะ นักเรียนก็เห็นบทร้องเพลงนะคะของการเล่นโพงพางที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วนะคะ สำหรับใครที่ร้องได้ก็เดี๋ยวร้องไปพร้อมกับครูนะคะลองมาดูกันนะคะ โพงพางเอ่ยปลาเข้าลอด ปลาตาบอดเข้าลอดโพงพางอีกรอบนะคะ โพงพางเอ่ย ปลาเข้าลอด ปลาตาบอดเข้าลอดโพงพาง หลายคนร้องตามได้ใช่ไหมคะยอดเยี่ยมมากค่ะ มาถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้วนะคะเด็กๆในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์เปรียบเทียบการละเล่นตีกะโล่งและก็การละเล่นโพงพางค่ะว่ามีความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างกันอย่างไรเป็นแผนภาพความคิดดังที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ ครูให้เวลานักเรียนสักครู่นะคะถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายคนตั้งใจคิดวิเคราะห์กันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาเนี่ยจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่ามาดูกันค่ะ สำหรับการละเล่นตีกะโล่งนะคะก็คือเป็นการละเล่นของภาคเหนือสถานที่เล่นก็คือสนามกว้างที่มีสิ่งกำบังหรือว่าใต้ถุนบ้านก็ได้นะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นก็คือกะลามะพร้าว1ใบค่ะและก็ไม้ตีกะโล่ง1อันค่ะส่วนการละเล่นโพงพางนะคะก็คือเป็นการละเล่นของภาคกลางสถานที่เล่นนะคะก็คือกลางแจ้งหรือว่าในร่มก็ได้นะคะอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบก็คือผ้าปิดตาสำหรับผู้ที่เป็นปลา1ผืนค่ะ ทั้งการละเล่นตีกะโล่งแล้วก็การละเล่นโพงพางนะคะมีสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินและไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะ การละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคเหนือนะคะก็คือตีกะโล่งนะคะเป็นการละเล่นที่ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายแล้วก็ฝึกทักษะความว่องไวนั่นเองนะคะในส่วนของการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคกลางค่ะก็คือโพงพางนะคะ จะเป็นการละเล่นที่ฝึกการใช้ประสาทสัมผัสนั่นเองค่ะสำหรับโพงพางค่ะ และสำหรับภาระงานชิ้นงานในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนนำภาพมาติดหรือว่าวาดภาพการละเล่นพื้นบ้านของไทยที่ชอบนะคะภาคเหนือหรือภาคกลางก็ได้1ภาพค่ะแล้วก็วิเคราะห์ว่าการละเล่นพื้นบ้านที่เลือกอะค่ะสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตของคนไทยในเรื่องใดจากนั้นก็บันทึกผลลงในแบบบันทึกดังตัวอย่างที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเชิญนักเรียนลงมือปฏิบัติชิ้นงานกันได้เลยค่ะ หมดเวลาสำหรับการลงมือปฏิบัติชิ้นงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆทีนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ การละเล่นพื้นบ้านของไทยค่ะเป็นสิ่งที่สร้างความสุขสนุกสนานผ่อนคลายให้กับคนไทยนะคะแล้วก็เป็นศิลปวัฒนธรรมของชาติที่ควรอนุรักษ์ไว้สืบไปด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวอย่างการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางไปแล้วนะคะแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชิ้นงานและต่อไปค่ะครูจะให้นักเรียนค่ะนำเสนอผลงานของตนเองผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะโดยเพื่อนและครูค่ะจะร่วมกันประเมินผลและก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะอีกทั้งยังจะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกด้วยจากนั้นนักเรียนก็สามารถประเมินความพึงพอใจในผลงานของตัวเองเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะขอเชิญนักเรียนนำเสนอผลงานของตัวเองกันได้เลยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ เด็กๆแต่ละคนนะคะที่นำชิ้นงานออกมาโชว์ออกมานำเสนอเนี่ยครูรู้สึกว่ามีความสวยงามแล้วก็ถูกต้องมากหลายคนเลือกภาพได้แบบน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยทีเดียวนะคะทีนี้วันนี้ค่ะครูก็มีตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะไปชมกันค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนนะคะเห็นไหมคะว่าแบบบันทึกการละเล่นของไทยนะคะชื่อการละเล่นนะคะที่เพื่อนเลือกมาก็คือโพงพางนั่นเองนะคะซึ่งเป็นการละเล่นที่นิยมของทางภาคกลางนะคะเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนไทยในเรื่องใดเพื่อนตอบว่าการประกอบอาชีพและการทำมาหากินนั่นเองนะคะการละเล่นพื้นบ้านสะท้อนให้เห็นคุณธรรมจริยธรรมและก็คุณลักษณะเพื่ออันพึงประสงค์ด้านใดเพื่อนก็ตอบได้อย่างถูกต้องเลยนั่นก็คือรักความเป็นไทยนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางไปแล้วนะคะเพื่อเป็นการวัดความเข้าใจค่ะว่านักเรียนนะคะมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนในช่วงกิจกรรมชวนคิดชวนตอบค่ะมาฟังคำถามข้อแรกกันค่ะการเล่นโพงพางถ้าผู้เป็นปลาตอบว่าปลาตายผู้เล่นที่เหลือต้องทำอย่างไรคะ เอาใหม่นะฟังดีๆนะการเล่นโพงพางถ้าผู้เป็นปลาตอบว่าปลาตายผู้เล่นที่เหลือต้องทำอย่างไรคะมีตัวเลือกค่ะ 1. วิ่งหนี 2. จับตัวปลาหรือ 3. นั่งนิ่งๆอยู่เฉยๆข้อใดถูกต้องคะ นับ 1 2 3 สุดยอดมากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือนั่งนิ่งๆอยู่เฉยๆนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกนะคะตั้งสติให้ดีเลยแล้วมาดูคำถามข้อถัดมาค่ะ การละเล่นตีกะโล่งเป็นการฝึกฝนทักษะด้านใด การละเล่นตีกะโล่งเป็นการฝึกฝนทักษะด้านใด 1. ฝึกความจำ 2. ฝึกการใช้ประสาทสัมผัสหรือ 3. ฝึกความว่องไวในการค้นหานักเรียนคิดว่าข้อใดคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกปิ้งยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือฝึกความว่องไวในการค้นหานั่นเองค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของตัวอย่างการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางไปแล้วนะคะก็ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ค่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างถูกต้องนะคะและอย่าให้ความรู้อยู่แค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะคะนักเรียนสามารถนำการละเล่น พื้นบ้านของไทยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือหรือภาคกลางก็ได้นะคะนำไปเล่นกับเพื่อนที่บ้านก็ได้ หรือนำไปเล่นกับเพื่อนในโรงเรียนชั้นอื่นห้องอื่นก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ที่ได้พบเห็นอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ